สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับรถที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับว่าลูกรถเป็นยังไงบ้างเราทำอะไรบ้างนะครับนี่คือรถที่พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ คือหนึ่งเราก็ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ติดฟิล์มคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับเนี่ยมาดูเลยนะครับลูกค้าเนี่ยฟิล์มอ่ะผมติดใหม่สวยอย่างสวยๆเลยนะครับมอบให้กับลูกค้าเลยคิ้วประตูนะครับคันนี้มันไม่มีมันมีอันเก่า นะครับผมก็ติดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็ติดให้กับลูกค้านะครับส่วนตัวนี้มือจับนะครับมากับมากับ มากับรถนะครับไม่ได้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 เปลี่ยนให้นะครับนี่ดูสีสันรถนะครับผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็ขัดสี นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รถที่ดีและก็มีคุณภาพนะครับยางคันนี้ ก็ดีทั้งสี่เส้นนะครับเนี่ยดีทั้งสี่เส้นก็ไม่ได้เปลี่ยนมากับรถมานะครับ ส่วนพื้นล่างนะครับพื้นล่างนะครับตัวคัสสอกคัสซีนะครับเราก็ทำความสะอาดให้กับลูกค้าเช่นกันนะครับซุ้มล้อเนี่ยมีการล้างนะครับทำความสะอาด นะครับตรวจสอบเช็คนะครับว่า พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้าแล้วหรือยังนะครับอันนี้เราล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มากับรถอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็มากับรถอยู่แล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นตัวสมาร์ทแคปปีสองพันเก้านะครับ ก็สีดำอย่างสวยนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน รถคันนี้ได้เดิมบางนะครับลูกค้าได้เดิมบางแล้วขัดสีมันจะออกมาสวยมากนะครับเนี่ย ก็แต่ก็เคยมีมีการทำสีมาบ้างนะครับบางชิ้นนะครับลูกค้า อ่ามีการทำสีมาบ้างบางชิ้นนะครับ เราก็ ทำการขัดสีเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับณตรงนี้ด้วยนะครับ เราล้างภายนอกภายในเป็นที่เรียบร้อยที่จะส่งมอบให้กับลูกค้ามาดูภายในกันครับเนี่ย ล้างออกมาแล้วนะครับทำความสะอาดมาแล้วจะสวยเลยนะครับ เนี่ยสวยเลย เหมือนใหม่นะครับเหมือนใหม่เลย นี่ในช่องประตูอย่างเงี้ยเราทำความสะอาดนะครับ ให้กับลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับเท่าที่เราจะทำได้ นะ นี่ภายใน ตัวนี้ เดี๋ยวเช็ดอีกรอบหนึ่งแล้วพรุ่งนี้จะไปส่งรถนะครับก็เลย ให้ทำความสะอาดให้กับลูกค้าไว้นะครับลูกค้าตัวไหนปัดน้ำฝนเนี่ยปัดน้ำฝนเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนี่ย ตัวเก่านี่ใช้ไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ อ่าต่อภาษีพรบนะครับผม ด้านเล็กๆน้อยๆนะครับมันอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ลูกค้าก็เราก็ไม่ได้ทำนะครับ มันมันนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ปล่อย ปล่อยให้ให้เลยนะครับ ส่วนจอ ตัวนี้เป็น ซี ดี นะครับ ซึ่งลูกค้านะครับ ไม่ได้มีการต่อรองนะครับ เราก็ จัดให้ใหม่ นะเนี่ยจอ ขึ้นให้เลยนะครับ เราไปดู ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องอ่ะ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับ ถ้าใครอยากได้รถยนต์มือสอง ขอบขอบคุณป้ายกับบริษัทไมด้านะครับ ที่มอบให้กับผมนะครับออฟฟิศเราอยู่นี่นะครับ อ่ะมาดูข้างใน เป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ เราล้างห้องเครื่องรถคันนี้มีรอย อ่ารถฝากระโปรงทำสีนะครับ ลูกค้าทำสีห้องเครื่องนี้ เราทำความสะอาดให้กับลูกค้านะครับ ให้ได้รถที่สะอาด พร้อมใช้งาน นะครับ พร้อมใช้งานให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ ได้แบตเตอรี่ใหม่ เพราะว่าแบตเตอรี่เก่าใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ครับ เรายกเว้นฝากันร้อนนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ ถ้าจะเปลี่ยนหมดจริง ๆ นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ คันนี้ก็ ดูแลก็ หลายตังค์เลยทีเดียวนะครับ เราก็ดูแลตรวจสอบทุกอย่างให้กับลูกค้านะครับ อันไหน เราทำได้เราจะทำให้ ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าไหนอันไหนที่เราไม่ไม่รู้ไม่ทราบจริง ๆ แล้วลูกค้าเกิดใช้ไปแล้วเกิดมีปัญหาก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ นี่อย่างเงี้ยเหมือนคันนี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะ จำหน่ายให้เอ่อส่งมอบนะครับมอบส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ท่านใดนะครับติดติดกดติดตามอยู่นะครับ ยังไม่ได้รถสวยๆหรือยังไม่ได้ มีรถไว้ใช้งานนะครับ อยากได้รถสักคันนะครับ ก็ ฝากติดตามร้านเราด้วยนะครับ เพราะว่า รถมาแต่ละคันสภาพหนึ่ง เรามาอยู่กับเราเราก็ทำให้อย่างเช่นฟิล์มนะครับ คิ้ว กันสาดนะครับ ขัดไฟหน้านะครับ ดูแลหลาย ๆ อย่าง เหมือนกันหมดทุกคนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่คนใหม่ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณลูกค้าเก่าที่ยังติดตามอยู่จะยังไม่ได้รถนะครับเผื่ออยากได้รถก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนนะครับ ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับเดี๋ยวมีบริษัทไมด้านะครับ จะ มาช่วยสนับสนุนในการด้านการเงินให้กับท่านด้วยนะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ลูกค้าชมนะครับ ว่ารถที่จะไปส่งนะครับ มีสภาพแบบไหนเป็นยังไงนะครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ถ้าท่านถูกใจ หรืออยากได้รถเดินมือสองกับทางร้านเราก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ